ในแต่ละปี นักท่องเที่ยวจำนวนหลายล้านคน ต่างเดินทางมาเยือนซากโบราณสถานของเมืองเตโอติฮัวกัน อารยธรรมอันยิ่งใหญ่ที่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในหุบเขาเม็กซิโก แต่ในบรรดาผู้มาเยือน มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ล่วงรู้ความลับที่ซ่อนอยู่ใต้โครงสร้างอันโอฬารเหล่านี้ ความจริงที่ว่า อาคารหลายหลังภายในเขตโบราณสถานแห่งนี้ ถูกสร้างขึ้นซ้อนทับอยู่บนสิ่งปลูกสร้างที่เก่าแก่ยิ่งกว่าเดิมหลายร้อยปี พีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ หนึ่งในสิ่งปลูกสร้างที่ใหญ่โตที่สุดของเมือง เชื่อกันว่าประกอบด้วยชั้นของพีระมิดทั้งหมดห้าระดับ ซ้อนเรียงขึ้นไปทีละชั้นอย่างประณีต สิ่งที่น่าพิศวงยิ่งไปกว่านั้น ก็คือชั้นที่เก่าแก่ที่สุดของพีระมิดเหล่านี้ กลับแสดงให้เห็นถึงเทคนิคการก่อสร้างที่ก้าวล้ำเกินยุคสมัย ร่องรอยของช่างหินโบราณเหล่านี้ ยังคงสามารถพบเห็นได้ในบางจุดของเขตโบราณสถาน แม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่ไม่อนุญาตให้สาธารณชนเข้าถึง โดยเฉพาะบริเวณเบื้องหลังพีระมิดแห่งอสรพิษขนนก ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่เงียบงันที่สุดและลึกลับที่สุด ก้อนหินขนาดมหึมา ซึ่งเคยถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยชาวเตโอติฮัวกัน ถูกตัดแต่งอย่างงดงามและประณีตดั่งศิลปะชั้นสูง เผยให้เห็นฝีมือและความรู้ทางช่างที่น่าทึ่งเหนือกาลเวลา เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นักโบราณคดีชาวเม็กซิกัน เลโอโปโด บาเตรส ได้เริ่มต้นการขุดสำรวจบริเวณเตโอติฮัวกัน และสิ่งที่เขาค้นพบนั้นก็สร้างความตื่นตะลึงอย่างมาก พีระมิดทั้งหลายที่ตั้งตระหง่านอยู่ภายในเขตโบราณสถาน กลับถูกฝังจมอยู่ใต้ชั้นดินลึกเกินกว่า สามจุดห้า เมตร ราวกับถูกโลกกลืนหายไปในห้วงเวลา บาร์เรสสันนิษฐานว่า การที่โครงสร้างอันมหึมาเหล่านี้ถูกฝังไว้อย่างลึกเช่นนั้น ย่อมต้องมีสาเหตุมาจากหายนะครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในอดีตกาล บางสิ่งบางอย่างที่เกินกว่าฝีมือของมนุษย์ธรรมดาจะเป็นผู้กระทำ คำถามจึงตามมาว่า เหตุใดสิ่งก่อสร้างทั้งเมืองจึงถูกกลบฝังไว้ใต้ดินลึกเช่นนี้ หากเป็นการสะสมของตะกอนดินตามธรรมชาติย่อมต้องใช้เวลาหลายพันปี เว้นแต่ว่าจะมีเหตุการณ์มหาภัยพิบัติครั้งมโหฬาร ที่ทำให้ทุกอย่างจมอยู่ใต้ดินในเวลาอันรวดเร็ว เช่นน้ำท่วมขนาดมหาศาล บางทฤษฎีจึงเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า อาจเคยเกิดหายนะในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ครั้งที่รุนแรงถึงขั้นกลืนกินอารยธรรมทั้งอารยธรรมจนหมดสิ้น และบางทีหายนะนั้นอาจจะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ ซึ่งปรากฏอยู่ในตำนานของอารยธรรมโบราณนับไม่ถ้วนทั่วโลก หากข้อสันนิษฐานนี้เป็นจริง ก็ย่อมหมายความว่า เตโอติฮัวกันอาจมีอายุเก่าแก่กว่าที่นักโบราณคดีระบุไว้หลายพันปี อาจเก่าแก่ถึงระดับที่ทำให้ต้องเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ทั้งฉบับ หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่อาจสนับสนุนทฤษฎีนี้ ปรากฏอยู่ในบันทึกของนักบันทึกประวัติศาสตร์ชาวสเปน ที่เคยเดินทางมายังดินแดนแห่งนี้ในช่วงแรกของการล่าอาณานิคม พวกเขาระบุว่า ชาวแอสเท็กซึ่งเป็นชนพื้นเมืองในยุคนั้น เชื่อว่าบรรพบุรุษของตนคือหนึ่งในเจ็ดเผ่าที่เทพเจ้าได้สร้างขึ้น หลังจากโลกใบเดิมถูกกวาดล้างจนหมดสิ้น ด้วยหายนะที่ไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้ ตามตำนานนั้น ชาวแอสเท็กคือเผ่าสุดท้ายที่เดินออกจากถ้ำแห่งการกำเนิด ซึ่งเป็นที่พักพิงของมนุษย์หลังจากเหตุการณ์ล้างโลก เพื่อออกมาสร้างโลกใหม่ และเติมชีวิตให้กลับคืนสู่พื้นพิภพอีกครั้ง เตโอติฮัวกันคือสถานที่ซึ่งชาวแอสเท็กเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่ง ที่นั่นคือสถานที่ที่เหล่าเทพเจ้าทรงสร้างมนุษย์ สร้างจักรวาล และจุดกำเนิดของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ดวงที่ห้า ซึ่งพวกเขาเคารพบูชาในฐานะต้นธาตุแห่งชีวิต ความเชื่อนี้ผูกโยงอยู่กับจักรวาลวิทยาโบราณของชาวแอสเท็ก ที่แบ่งกาลเวลาออกเป็นห้ายุค แต่ละยุคถูกเรียกว่า ยุคแห่งสุริยะ และแต่ละช่วงเวลามีระยะเวลาประมาณ ห้าพัน ปี ก่อนจะจบลงด้วยภัยพิบัติอันรุนแรงที่ล้างชีวิตทั้งปวงบนโลกให้สูญสิ้น ในยุคที่สี่ ซึ่งรู้จักกันในนามดวงอาทิตย์แห่งสายน้ำ มีเทพีชาเลชิอุตลิเควเป็นผู้ปกครองยุคสมัย คือเทพีแห่งสายน้ำ ผู้ซึ่งเมื่อถึงปลายยุคได้ปลดปล่อยกระแสน้ำอันมหาศาลลงมายังโลก ดั่งม่านหายนะที่กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างจนไม่หลงเหลือร่องรอยของชีวิต หากเรื่องราวเหล่านี้เป็นความจริง เตโอติฮัวกันอาจไม่ใช่เพียงเมืองโบราณธรรมดา หากแต่คือศูนย์กลางศักดิ์สิทธิ์แห่งการกำเนิดและการทำลายล้าง จุดเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า กลางที่ราบสูงของประเทศเม็กซิโก ห่างจากกรุงเม็กซิโกซิตี้ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว ห้าสิบหก กิโลเมตร ซากอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางสายลมแห่งกาลเวลา ที่นี่คือเมืองโบราณเตโอติฮัวกัน เมืองหลวงแห่งความลึกลับที่ยืนหยัดมากว่า สองพัน ปี เมืองนี้ถูกสถาปนาขึ้นราว หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล และรุ่งเรืองอย่างสูงสุด ก่อนจะล่มสลายลงระหว่างศตวรรษที่ เจ็ดถึงแปด ในยุคที่รุ่งเรืองสูงสุด ที่นี่คือมหานครที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกยุคโบราณ ด้วยจำนวนประชากรที่เชื่อว่ามีมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ทันทีที่ย่างเท้าเข้าสู่เมืองแห่งนี้ สิ่งแรกที่กระทบใจคือผังเมืองที่ดูแปลกตา และล้ำสมัยกว่ายุคสมัยเดียวกันอย่างน่าประหลาด ถนนสายหลักซึ่งรู้จักกันในนามถนนแห่งความตาย พาดตัวเป็นแนวตรงทอดยาวหลายกิโลเมตร โดยสองฝั่งทาง เรียงรายไปด้วยสถาปัตยกรรมพิธีกรรมอันโอฬาร รวมถึงพีระมิดขนาดยักษ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกใหม่ของยุคโบราณ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงอิฐหินหรือร่องรอยของความรุ่งเรือง หากแต่เป็นเงามืดของอารยธรรมที่ยังไม่มีผู้ใดไขความลับได้จนถึงทุกวันนี้ นักวิชาการจำนวนมากเชื่อว่า รูปแบบการออกแบบของเตโอติฮัวกัน แสดงให้เห็นถึงระดับความรู้ที่ล้ำหน้าของผู้สร้างในสมัยโบราณ ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ด้านสถาปัตยกรรมเท่านั้น หากยังรวมถึงความรู้ด้านคณิตศาสตร์และดาราศาสตร์ในระดับที่ซับซ้อนอย่างน่าทึ่ง เมื่อมองจากมุมสูง แผนผังของเมืองเตโอติฮัวกันกลับดูคล้ายกับแผงวงจรของคอมพิวเตอร์อย่างน่าประหลาด โดยมีจุดศูนย์กลางเด่นชัดสองแห่งที่คล้ายกับชิปประมวลผลขนาดใหญ่ นั่นคือพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์และพีระมิดแห่งดวงจันทร์ สิ่งที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้น คือการค้นพบความคล้ายคลึงอย่างน่าพิศวงระหว่างพีระมิดในเตโอติฮัวกัน กับพีระมิดใหญ่แห่งอียิปต์โบราณณที่ราบสูงกีซ่า เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วน นักวิจัยพบว่า พีระมิดทั้งสองแห่งมีการใช้หลักคณิตศาสตร์เดียวกันอย่างชัดเจน เช่นเดียวกับสัดส่วนที่แทบจะถอดแบบกันมา พีระมิดของคูฟูที่กีซ่า และพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ที่เตโอติฮัวกัน ต่างก็มีฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวแต่ละด้านเกือบ สองร้อยสามสิบ เมตร หรือราว เจ็ดร้อยห้าสิบ ฟุต ซึ่งใกล้เคียงกันในระดับที่ไม่อาจมองข้ามได้ และที่น่าพิศวงยิ่งกว่านั้น คือสัดส่วนฐานต่อความสูงของพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ในเตโอติฮัวกัน กลับมีความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์กับค่าพายอย่างแม่นยำ โดยมีเส้นรอบฐานเท่ากับสี่พายคูณด้วยความสูง ขณะที่พีระมิดใหญ่แห่งกีซ่ามีสัดส่วนเส้นรอบฐานเท่ากับสองพายคูณด้วยความสูง กล่าวอีกนัยหนึ่ง พีระมิดแห่งดวงอาทิตย์มีความสูงเพียงครึ่งหนึ่งของพีระมิดแห่งกีซ่า แต่กลับสะท้อนหลักการคำนวณที่คล้ายคลึงกัน ราวกับถือกำเนิดจากจิตวิญญาณทางสถาปัตยกรรมเดียวกัน ความบังเอิญเช่นนี้จะสามารถอธิบายได้อย่างไร เตโอติฮัวกันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นอย่างไร้ระเบียบ หากแต่เป็นผลงานที่เกิดจากการวางผังอย่างมีจุดมุ่งหมาย ด้วยรูปแบบเฉพาะที่สื่อถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่สายตาจะมองเห็น เมื่อพิจารณาองค์ประกอบหลักของเมือง พีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ พีระมิดแห่งดวงจันทร์ และวิหารของเควซันโคอัต นักวิจัยพบว่าทั้งสามสิ่งปลูกสร้างนี้ ถูกจัดเรียงในลักษณะที่ตรงกับตำแหน่งของกลุ่มดาวเข็มขัดนายพรานอย่างน่าทึ่ง รูปแบบเดียวกันนี้ถูกค้นพบที่อีกซีกโลกหนึ่ง ที่ราบสูงกีซ่าแห่งอียิปต์โบราณ ที่ซึ่งพีระมิดทั้งสามของกีซ่า พีระมิดของคูฟู คาฟรา และเมนคูเร ถูกวางเรียงตามตำแหน่งของกลุ่มดาวเดียวกันอย่างแม่นยำ ความคล้ายคลึงนี้เป็นเพียงความบังเอิญ หรือมีพลังลึกลับบางอย่างเป็นผู้ชี้นำหรือไม่ นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณเสนอแนวคิดว่า รูปแบบการจัดวางเช่นนี้ อาจสะท้อนถึงอิทธิพลจากผู้มาเยือนนอกโลกในอดีตกาล ผู้ที่นำเอาความรู้ขั้นสูงด้านดาราศาสตร์และวิศวกรรมมาเผยแพร่แก่มนุษยชาติในยุคโบราณ เมื่อเปรียบเทียบระหว่างคอมเพล็กซ์พีระมิดที่เตโอติฮัวกันกับที่กีซ่า ต่างมีรูปแบบที่ใกล้เคียงกันทั้งในด้านตำแหน่ง ขนาด และสัดส่วน ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องตั้งคำถามว่า ทั้งสองแห่งนี้อาจมีผู้วางแบบผังรายเดียวกันอยู่เบื้องหลัง ผู้ออกแบบที่ไม่ปรากฏชื่อ หรืออาจจะไม่ใช่มนุษย์เลยก็เป็นได้ ทว่าสิ่งที่น่าพิศวงยิ่งกว่าทั้งหมด อาจอยู่ในรายละเอียดที่ยากจะมองเห็นด้วยตาเปล่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักโบราณคดีได้ค้นพบว่า โครงสร้างจำนวนมากภายในเตโอติฮัวกัน มีการฝังไมก้า แร่โปร่งแสงชนิดหนึ่งที่ทนความร้อนได้สูง ไว้ในชั้นโครงสร้างของอาคารอย่างแพร่หลาย สิ่งที่ทำให้การค้นพบนี้ยิ่งลึกลับยิ่งขึ้น คือไมก้าในปริมาณมหาศาลนั้น ไม่ได้สามารถหาได้ในบริเวณใกล้เคียงแต่อย่างใด แหล่งแร่ไมก้าที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไปถึงกว่า สี่พันแปดร้อย กิโลเมตร ในดินแดนของประเทศบราซิล เหตุใดผู้คนในยุคโบราณจึงขนย้ายแร่ธาตุจากดินแดนอันห่างไกล ข้ามภูเขาและแม่น้ำมาใช้ในงานก่อสร้าง พวกเขารู้ได้อย่างไรว่า วัสดุดังกล่าวมีคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับบางสิ่ง หรือบางวัตถุประสงค์เฉพาะหรือไม่ สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าการค้นพบไมก้าก็คือ มันไม่ได้ปรากฏเฉพาะในอาคารสำคัญบางแห่งเท่านั้น หากแต่พบได้ทั่วทั้งเมืองเตโอติฮัวกัน ไม่ว่าจะเป็นในเขตพักอาศัย วิหาร ถนนหนทาง หรือแม้แต่ในอาคารที่ดูเหมือนจะไม่มีความสำคัญทางพิธีกรรมใดๆ ชั้นของไมก้าเหล่านี้ฝังแน่นอยู่ในโครงสร้าง ไม่ใช่เพื่อความงาม ไม่ใช่เพื่อให้เห็นได้ด้วยตาเปล่า เพราะในหลายกรณีมันถูกซ่อนอยู่ลึกภายในชั้นหินหรือกำแพง โดยไม่มีร่องรอยตกแต่งภายนอกเลยแม้แต่น้อย คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นว่า เหตุใดผู้คนในยุคโบราณจึงต้องใช้ความพยายามมหาศาล เพื่อนำแร่ชนิดนี้มาใช้ในเมืองของพวกเขา ทั้งที่ไม่มีความจำเป็นใดๆในเชิงสุนทรียศาสตร์ ความลับอาจซ่อนอยู่ในคุณสมบัติของไมก้าเอง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันรู้จักกันดี ในฐานะวัสดุที่มีคุณสมบัติพิเศษทางไฟฟ้า ไมก้าคือฉนวนไฟฟ้าชั้นยอด มันสามารถป้องกันกระแสไฟฟ้าไม่ให้ไหลผ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในขณะเดียวกันก็ทนต่ออุณหภูมิสูงได้ดีเยี่ยม จนสามารถนำมาใช้ในหน้าต่างของเตาหลอม หรือเตาอบที่ต้องเผชิญกับความร้อนระดับสูงอย่างต่อเนื่อง ด้วยความใสที่สามารถมองทะลุผ่านได้ ผสมกับความสามารถในการรับมือกับทั้งความร้อนและการคายประจุไฟฟ้า ไมก้าจึงกลายเป็นวัสดุที่ดูเหมือนจะล้ำหน้าเกินกว่ายุคสมัย สำหรับผู้คนในยุคโบราณอย่างสิ้นเชิง คำถามที่ชวนฉงนก็คือ พวกเขารู้คุณสมบัติเหล่านี้ได้อย่างไร และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น พวกเขานำไมก้ามาใช้ทำอะไร ไม่นานมานี้ นักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานเพิ่มเติม ที่ยิ่งเพิ่มความพิศวงให้กับความลับของเมืองโบราณแห่งนี้ พวกเขาพบผลึกไมก้าในปริมาณมหาศาล ถูกฝังอยู่ภายในห้องลึกใต้ผิวดิน รวมถึงภายในปล่องแนวดิ่งหลายแห่งที่ทอดผ่านอยู่ใต้ถนนแห่งความตาย หนึ่งในปล่องเหล่านี้เป็นเส้นทางใต้ดินที่พาดตัวจากห้องไมก้าไปยังทิศทางของพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์โดยตรง เสมือนเป็นช่องทางส่งพลังงานที่เชื่อมโยงศูนย์กลางของเมืองเข้าหากันอย่างมีจุดมุ่งหมาย คำถามจึงเกิดขึ้นว่า ห้องไมก้าแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ติดตั้งอุปกรณ์บางอย่างหรือไม่ บางสิ่งที่มีหน้าที่ผลิตพลังงาน เครื่องกำเนิดพลังงานโบราณที่อาจเคยหล่อเลี้ยงระบบภายในพีระมิดอื่นๆของเตโอติฮัวกัน แม้จะยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัด แต่ความเป็นไปได้นั้นยังคงเปิดกว้าง ในเมืองที่ซ่อนเร้นด้วยปริศนาอะไรก็อาจเป็นไปได้ ความคล้ายคลึงระหว่างพีระมิดที่เตโอติฮัวกันกับพีระมิดแห่งกีซ่า ยังคงทวีความน่าพิศวงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสองแห่งต่างก็มีห้องภายในลึกเข้าไปในโครงสร้าง แฝงเร้นเบื้องหลังหินขนาดยักษ์ ซึ่งบางทฤษฎีเสนอว่า ห้องเหล่านี้อาจไม่ได้มีไว้เพื่อประกอบพิธีกรรมตามที่เชื่อกันทั่วไป หากแต่มีหน้าที่บางอย่างในเชิงเทคโนโลยีขั้นสูง บางแนวคิดที่ล้ำหน้าไปกว่านั้นเสนอว่า พีระมิดใหญ่แห่งกีซ่าอาจเคยเป็นเครื่องกำเนิดคลื่นไมโครเวฟขนาดมหึมา ที่สามารถส่งลำแสงพลังงานขึ้นไปยังดาวเทียม หรือแม้กระทั่งให้อำนาจแก่ยานอวกาศหรือสถานีลอยฟ้าบางรูปแบบ หากสิ่งเหล่านั้นเคยเกิดขึ้นที่กีซ่า ก็ไม่มีเหตุผลใดที่จะปฏิเสธว่า เรื่องเดียวกันนี้ก็อาจเคยเกิดขึ้นที่เตโอติฮัวกัน โปรดติดตามในตอนต่อไปค่ะ